สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Aresenalgamertv นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบอสเกมเกียนกับอาร์ซี่คนเดิมกับเกม Payday The Heist
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับผม
สำหรับการ์ดจอผมนะครับ แน่นอนไม่ต้องพูดอยู่แล้วปรับภาพ low หมดแน่นอนสำหรับคอมผม
เล่นหน้ากากอยู่ไม่เริ่มเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็คือเกม Payday The Heist นะครับ วันนี้ก็เล่นในโหมด Easy เพราะพวกเรากากกันนะครับ
กลับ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 
เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ก็คือตุ๊ดนะครับ
ได้ค่ะ
ไอ้ตัว
<laughs> มาเราต้องรอให้ทุกคน ready กันด้วยนะครับสำหรับเกมเนี้ย
โอนแล้วค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
เซ็กซี่เลดี้
ครับ
ครับ
โอ้ รู้สึกว่า RC นี่โหลดเร็วพอสมควรเลย เรา เอ้ย มันไม่ ready ไว้บอส
<laughs>
ready จะเล่น <laughs> เออ ready ละ
จะเล่น เฮ้ย วางแผนกันนะเว้ย
เออ ต้องวางแผนเว้ย
แกเดินเข้าไปชักปืนเลยอ่ะ
เออ เมื่อกี้เดิน เมื่อกี้ fail นะ เราเล่นกันเมื่อกี้นะ ทีนี้ก็ปรับ low หมดนะครับ สำหรับเกมเนี้ย โอ้
โอ้โห
มาเราต้องวางแผนกันด้วย
ไหนไหนคุณภูไหนคุณภู
ขึ้นข้างบนนะเว้ย
นี่ครับ
นี่
พวกมึงอยู่ข้างล่างไปเลยเดี๋ยวกูขึ้นข้าง
ครูอยู่ตรงนี้ครับ
ชมวิวชมวิวชมวิว
ชมวิว ถ้าใครชื่อฮอกตอนวะ เอ้ย กูลืมล็อกห้องว่ะ แบบ private แค่เพื่อนอย่างเดียวอ่ะ
มึง
มันก็เลยมีคนอื่นเข้ามาฮะ
ไปจุดก่อนแยกจุดแยกจุด
ไป ต้องแยกกันไปนะ เกมเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเล่นมั่วได้นะ มันต้องวางแผนกันด้วย เล่นแบบดีๆด้วย
อย่าเพิ่งชักปืนด้วย
นะครับผม
เออ
โอ้โห
ห้ามชักปืน
ด้านนี้คนเยอะกว่าจะ
เดี๋ยวไอฮอกตอนนี่มันเป็นบอทหรือเปล่าวะ หรือว่ายังไงวะไม่รู้นะ
บอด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 
บอทอะ โอ้บอทจะถ่วงไหมวะ ไม่ถ่วงหรอกมั้งบอทถ้าช่วย
ดาวยัง
ยังอย่าเพิ่งขอกูเจอกล้องวงจรปิดสักตัวก่อนแล้วนึง
ดาวยัง โหข้างล่างใน
โหติ
เฮ้ยเจอเอาเลยเอาเลยเอาเลย
บานเลยน่ะ
ดเต็มฝาผนังเนี่ย
หนึ่ง สองสามไปไปไป
ไอ้ต้องพยายามเนียนพอสมควรด้วย ต้องอย่าอะไรมาก
ต่อไปก็ยิงกล้องนะ
ต้องเนียนนิดนึงด้วยครับพี่น้อง จะบอกให้ก่อน
ระวังนะครับผม
โอเค เราต้องเนียนกันด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะจัดการพวกข้างบนก่อนนะครับผม
จ้าพี่น้องจ๋า ผมจะคุ้มกันให้ส่วนหนึ่งส่วนน้อย
โดนยิง มีตำรวจยิงด้วย
frame rate ก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะ frame rate อยู่ที่30ก็ถือว่าลื่นนะ แต่อาจจะมีอืดนิดนึงแต่น้อยๆอ่ะส่วนน้อย เออ ไอเกมนี้แม่งวิ่งเร็วแล้วล่ะ อืดยังไงมันก็มันอ่ะ โอ้กล้องวงจรปิดไม่ค่อยเห็นเลยเมื่อกี้
ล่างล่าง
ลงไปจัดการ
กูยังเห็น
ล่าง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 
คนข้างล่าง ลงไปจัดการคนข้างล่าง
เฮ้ย ไหนกด F กด F 2D ที่ hand โอ้โห กดเหมือนประมาณว่าได้อะไร Manager Key
ผมนะครับผมนะผม
ว่าต้องขึ้นข้างบนคราวนี้ ที่โอ้โหแหลกนิดนึง
จะคุ้มกันให้ครับผม
มีคีย์การ์ดอ่ะไอ้ภูข้างบนมีคีย์การ์ดอ่ะภู
รู้แล้วปา ไปกันเรามากันกันดีกว่า
เร็วเรามีคีย์การ์ดต้องรีบเข้าไป
เฮ้ยเพื่อนต้องมาคุ้มกันด้วยเผื่อมีอุบัติเหตุอุบัติภัย กดคีย์การ์ดแล้ว
กันแล้วครับผม
พาเราเข้าไปดีกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะวะ ให้กดอะไรไม่รู้กดไปงั้นแหละ
ไม่อะครับผม
โอ้เครื่องซักผ้า ใช่เปล่าวะ มันได้ทำแล้ววะ
เครื่องซักผ้าบ้าอะไรมันเครื่องพิมพ์
อ๋อเหรอ เครื่องพิมพ์มันเนี่ย
มาลงมาลงมาลงมา
เครื่องพิมพ์บ้านแกไว้ซักผ้าเหรอครับ
ไอ้ตำ ขวดตำรวยมาแล้วขวดตำรวย
ใช่เครื่องพิมพ์เหรอไม่รู้นะน่าใช่ โอ้
เมื่อกี้เจอตำรวจเต็มเป้าตำรวจเลยครับ
เหรอครับ
เฮ้ยข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
M4 ครับ
มาแล้วขอรับโอ้จงไป
ประธานขวดตำรวจมาข้าง หน้า
ขอรับ
ต้องยืนดักกระจกนี้ครับร้อยมันมาครับดักยิงหัว โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ลูกซองเลยครับผม
เฮ้ยลูกซองกูเอามาแต่ M4 พี่น้อง ยุง
มันใช้ลูกซองจัดการนะครับผม
อ๋อเหรอ
ไม่ได้หมายถึงว่ากูมีลูกซองครับผม
โย้ยตายซะเจอกาดแม่งไม่โดนใครสักคนเลย
ทีม ครับผม
เดี๋ยว
คุณแสนภูลงมาข้างล่างเร็ว
รู้ละ
ลงมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวขอยิงเคลียร์ก่อน
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหนี่
เร็วเร็ว คุ้มกันให้อยู่
รู้ละกำลังลงไปเรื่อยครับเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวขอหาบันไดก่อนกูไม่เห็น
เฮ้ย
อ๋อนี่เจอบันไดแล้วโอ้โหเอ้ย
มันได้หายากขนาดนั้นเลย โอ้ยหน่วยสืบหน่วยสารวัตร
คอมมานโด ทหารมา โอ้โหมี sniper มาแล้วจ้าพี่น้องโอ้ย สามารถเลือดอยู่ตรงไหนก็ดูจากฝั่งซ้ายล่างนะสังเกตดีๆจะเห็นเลือดอยู่ไอ้เคียที่วิ่งบังเหลือเกินสงสัยถ้าอยากตาย
เอ้ยภูไปข้างล่างเว้ยให้ติดตั้งเครื่องเลย
มาแล้วลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวกำลังจะไปไอ้ตรงนั้นอยู่ไปหาพวกมึงอะ ตาย โอ้ยไหนติดตั้งเครื่องมา นี่เครื่อง
ลงมาเลยครับผม
แห่งความมหรสพเดี๋ยว โฮแคสเดดิวดิวดิวเอเรียดิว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 
โอ้เลเวล6แล้วดีใจจัง
ดิวเอเรียพี่น้องครับเรามาแล้วไอ้ยิงไอ้ตรงนี้มันแตกแล้วเขา smoke grenade ใครมันปาระเบิด
ต่อไปเราต้องรอมันโหลดครับผม
นี่ อันนี้มันคือเครื่องอะไรวะเหมือนเจาะไอ้นี่แบบร้อยแม่งโหลดเสร็จใช่ไหม โอ้เป็นคนที่เถื่อนมากเรียกว่าการโหลดเถื่อน ไอ้ตำรวจนี่แม่งมาอย่างกับนินจาเลยตำรวจเนี่ย
โอ้ยหลับหลับหลับ โอ้ยโดนจับช่วยด้วยแม่จ๋า
เอาโดนจับโดนจับ โดนจับที่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ขึ้นไปช่วยแล้วขอรับผม โอ้เลือดกูนี่มันอืดจริงๆเลย
โอ้เรียกกูว่าครึ่งเดียวเอง
คุ้มกันด้วยครับผม
นี่ย้ำนะนี่คือระดับ
โอ้ไอ้เหี้ย
easy นะ เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเว้ยเดี๋ยวไปช่วย มาแล้ว
โดนตำรวจจับ
กูมาแล้ว
จัดการไอ้คนนี้ก่อน
โอ้กูมาแล้ว
ช่วยผมก่อนเลยขอรับ แล้วจากนั้นก็ช่วยไอ้บ๊อบเทียนๆโอ้โหหน้าตาน่ากลัวว่ะ
จูบก่อนใช่ไหม บอสเกมเกียนเราช่วยแล้วโอเค เรียบร้อยมาเราไปไอ้นี่บุกเบิก นี่คือ easy นะ easy ก็ยังยากเลย
ไอ้สัส เออ
เฮ้ยมันโหลดเสร็จแล้วอันนึงอะพี่น้อง
กด F กด F มันยังไม่ลงไม่เสร็จ
เฮ้ย เจอ sniper
ค้างมันค้างกด F กด
โหลด
F ครั้งหนึ่งกด F
กด F กด F ค้างแล้ว เร็วๆดิวะ ชักช้าเหลือเกิน ต้องรีบต้องรีบโอเคได้แล้วมันค้างเมื่อกี้มันค้างหายค้างแล้ว แต่บอสเกมเกียนมันอยู่ไหนวะ
กระสุนหมดหรือยังขอเล่ากับผม
ยัง
รอ respawn อยู่รอ
บอส
respawn อยู่
respawn ตรงไหนวะ
ก็ตายเฮ้ยไปนู่นไปนู่น
เฮ้ยใครตายไม่รู้
ล่าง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 
มึงเหรอมึงเหรอบอส
ล่าง
มึงเหรอบอสที่ตายอ่ะ
เออเออเออไปช่วยก่อน
มาเดี๋ยว ไปช่วย
ล่างข้างล่าง
ยอ เดี๋ยวขอคิวน้องตำรวจแสนรักก่อนเดี๋ยวเฮ้ยกูมาแล้วเพื่อนเพื่อนจ๋า เฮ้ยคนละคนคนละคน เดี๋ยวโทษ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 กำ เดี๋ยวก่อนช่วยเอ teammate เร็วรู้ก่อนโอเค
เอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วเหรอโอ้แล้วกูมาช่วยทำไมเนี่ย
ก็เกิดแล้วไงช่วยให้เราเกิดไง
อ๋อเหรอ
ใช่มันมี
มาแล้ว
ว่า อะไรดักไว้ดักไว้ก่อน
ไม่รู้อะ ตีอย่างเดียวโอ้โหตำรวจใช้หัวโม่งเลย
Go again. The drill's stuck. One of us has to fix it.
เราจะตายแล้วช่วย น้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ เฮ้ยไอ้บอสตายแล้ว ไม่มีใครช่วยเลย
หลบ
โอ้นะอาหารเต็มอะตำรวจทั้ง
กูนายพูดนายมามาเดี๋ยวคุ้มกันให้เดี๋ยวคุ้มกันให้
ทหารมาแล้วมาแล้วมาหาเพื่อนแล้ว โอ้ไอ้บอสใช้ MC
ลงไปช่วยแล้วขอรับ
โอ้ทหารอยู่ชั้นบน
อย่าคิดจะลุก
เฮ้ยเครื่องขัดข้องเครื่องขัดข้องเว้ยกูเครื่อง
ขัดตาย
อะไร
ขัดข้องเครื่องขัดข้อง
อะไรขัดข้อง
เครื่อง
เครื่องไหนก็ว่าเครื่องนั่นน่ะ
error มัน error เร็วๆ
ล่างล่าง
เฮ้ยรีบไปเว้ยโอ้อุปสรรคเยอะ
โหลดไป ดาวน์โหลดใหม่
ไอ้บอสไปกดดาวน์โหลดดิ
เร็ว
เดี๋ยวไปตามเพื่อน
ฝากมาช่วยแล้วว้าว
เดี๋ยวคุ้มกันไอ้บอสให้
อ่ะ วางไม้ก่อน
เกมนี้ก็ต้องกดที่ขวาค้างนะครับในการเล่น เสร็จยัง
พัง
เอาไอ้บอส
มันเป็นไรเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วยบอสก่อน
sniper
โอ้โหตายพร้อมกันอยู่แล้ว เอ้ยช่วยบอสได้ละ เดี๋ยวบอสคุ้มกัน
กันหน่อยครับ
โอเค
เอากระสุนไปกระสุนไปกระสุนไป
ศูนย์โอ้โห ขอมั่ง เก็บมาครึ่งหนึ่งพอแล้วกระสุน โอ้โหกระสุนได้ตลอดเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ
แม่ง
บน
ควันเยอะที่
M4
บนบน
หายแต่มาคนเดียวโอ้โหสงสาร
เออ มันเป็นนินจาแอสซิน คนอย่างมันเดี๋ยวไออาร์ตกับกูนี่ต้องช่วยกันอยู่ตรงนี้เว้ย เพราะว่าตรงนี้นี่พวกหน้ามาเยอะกว่าตรงข้างบนได้เปรียบด้วย
เดี๋ยวผมไปคุ้มกันข้างบนแล้วกัน
อ๋อเลือกให้กูอยู่ข้างล่างคนเดียวสินะ
ข้างบนรู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกิน
มา เหรอ เดี๋ยวกูคุ้มกันในเครื่องโง่ๆเง่านี่ให้เดี๋ยว71 74วิโอ้โห
ผมก็เฝ้าข้างล่างเลยเดี๋ยวครับ
ครับก็เฝ้าเนี่ยโอ้โหไอ้เครื่องนี่แม่ง error กี่รอบแล้วเนี่ย error โคตรเก่งเลย กูกำลังแก้ error อยู่ ดิว area ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งถือลูกซอง
รู้สึกใครอยู่ตลอด
โคตรเก่งเลย ถามว่าบางคนนะอาจจะคิดว่าเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ cast ดีเขาเลิกเกมเลยก็เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมจะ cast แล้วแต่เดี๋ยวจะหาเกมเล่นอยู่เหมือนกันอินดี้เกมเมอร์
ตายแล้วเหรอขอรับ
ใครได้มาช่วยข้าทีสิกูจะดาวตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้มีคนมาช่วยด้วยกัปตันบอสหน้าโคตรหลอนเลยเฮีย
<laughs>
หน้าเท่หน้าเท่เอออย่าว่าเขาหลอน โอ้เดี๋ยวเติมกระสุนใหม่มันมีวันหมดป่าบอส
มีนิดหน่อย
โอ้ กระสุนเติมเท่าไหร่ก็ไม่เห็นหมดสักที
มันก็หมดละ
เอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จวะ ไอ้เครื่องโง่ๆเง่าเนี่ยเสร็จหรือยัง อย่างอีก21 วินี่เองโอ้โห มาโคตรโหดไอ้เหี้ยโอ้ยเนี่ยมึงบินลงมามึงก็ตายตอนลูดเชือกเลย
ยิงเครื่องบินได้ไหมวะ
โอ้โหปืนแค่นี้อย่าไปยิงเครื่องบินเฮ้ยไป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 ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ตมาแล้วมา
ไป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 
มันขุดเสร็จแล้ว มันเจาะเสร็จแล้ว
แป๊บนึงกูกำลัง เปลี่ยนแม็กอยู่
เดี๋ยวขอเปลี่ยนแม็กเลยเอากระสุนไปเผื่อพี่น้อง
เอากระสุนไปด้วย
มาหนีหนีหนี มาอีกฝั่งของธนาคารแล้วครับทีนี้
โอ้โหแม่งในนี้เยอะกว่าข้างนอก นั้นกูจะเอาปืนนี่แหละฟาดหน้า ถ้าฟาดไข่ได้กูจะฟาดเอง เฮ้ยเหี้ยโอ้โหเยอะอะ
ฟาดไข่เนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ฟาดไข่ฟาดไข่โอ้โหตายครับเห็นไตคอมเมนต์ยังไงล่ะ
ระวังกล้องด้วยระวังกล้องกล้อง
กล้องทำไมวะเอ้ยพังกล้องเลย
กูยังไม่ติดกล้อง
กล้องพวกนี้นี่ เจอต้องให้พังนะไม่งั้นมันจะรู้ง่ายนะทีนี้ ศัตรูจะมาหาเราง่ายขึ้น อันนี้อะไรก็ไม่รู้
เอาครับ
ไหนกด F
แทนภูมาเอา อ๋อเหี้ยโอ้ไฟไหม้
โอ้ มันต้องทำไงเอาไปวะเนี่ย
โอ้ ยจ้าไฟไหม้
นี่เธอมิถันอะไรไม่รู้
เป็น ย่างอยู่แล้วมึงทำอะไร
เอ้ยมันต้องทำไงครับเนี่ยตรงเนี้ย
ออกออกออก
ไม่กดเอ็มมาเอา มาเอาไป
โอ้มาเอาไฟกด F ได้ด้วยเหรอ
มาเอาไปไม่ได้มาเอาไฟ
อ๋อเหรอโอ้กูเห็นแม่เลือดกูยิ่งลด
มึง
เข้าไป ไหนไหนไปเอาตรงไหน
ฟาดแม่งเลย รอไฟดับก่อนกูบอกให้มาเอา
โอ้
กูบอกให้มาเอาไปไม่ได้มาเอาไฟเท่านั้น เหี้ยโอ้ เฮ้ยลงไปข้างล่างไหมข้างล่างดูเหมือนสไลเดอร์เลยไปเล่นสไลเดอร์กัน
โอ้โหสไลเดอร์แสบดากอย่างเงี้ยสไลเดอร์ดากพังอ่ะเล่นกันทีนึงอ่ะ
สไลเดอร์ เฮ้ยดูดิตู้เซฟเท่ชิบหาย
ไม่เหมือนไทยเรา ถ้ากด F บางทีมันก็จะทำท่ากวนตีน
เฮ้ย fuck you
โอ้ยไฟนี่มันก็ไม่ดับสักที
ลามกว่าเก่าด้วยซ้ำ
ถ้ามีปืนฉีดน้ำก็คงดีนะเนี่ย
<laughs>
ปืนฉีดน้ำ แต่มันต้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าว่าในเนี้ยมาให้ดับไฟ
รอก่อนเขาให้รอเขาให้รอให้รอ
ให้ลอยเย็น
ให้รอสถานเดียว
แล้วไม่มีใครไม่ยิงเลยโอ้โหเงาเงา เฝ้ารออยู่เฮ้ยมีคนให้ยิงเลยพูดถึงว่าไม่มีใครให้ยิงแม่งมาเลย โอ้ ตายตายซะพี่น้อง เอ้ยกระสุน ทหารเจอต่อยหน่อยเป็นไงทหารตายเลยเจอต่อยตาย
ข้าพเจ้ามาแล้ว โย
โอ้ทหาร
โหดโหดยิงมาโดนเงี้ย
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงหมามากวนนะ
เออใช่ผมก็ได้
อะไรครับอะไรครับฟาดหน้า
มันเหมือนมีคนเสียงแทรกคลิปนะครับมีเสียงมาแทรกคลิป
เสียงซาวเสียงซาว
เสียงสาวโอ้โหโดนจับเหี้ย ช่วยด้วยโดนจับจ้ะ
โดนจับเลยจ้าไหนอยู่ไหน
นี่ไงไอ้บอสช่วยอยู่
จัดตายมากกว่าโดนจับ ไฟเมื่อไหร่มันจะเลิกไหม้วะเนี่ย
ทำอะไรเพื่อน
โดนจับอีกแล้ว
โดนจับอีกแล้วใครอันนี้บอท
นี่ อะไรครับตายไปซะ
ไฟนี่ไม่โคตรเก่งเลยนะเนี่ยแม่งเลิกไม่เดียวมึง
แม่ สันปืนนี่มันช่างโหดร้ายจริงๆเลย
สันปืนโหดกว่าลูกกระสุนอีกมั้งเผลอๆ โคตรโหดอะโหดแบบตีทหารตายคาที่คารูเลย
ช่วยด้วยภูข้างหลังข้างหลังช่วยด้วยโอ้
ข้างหลังโอ้โห โอ้โหโดนจับโอ้ย โคตรยากไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
คืออีกต่างหาก
โอ้รอคนเดียวเลยรอคนเดียว
เอาไอ้บอสรอดไอ้บอสฆ่าทหารก่อน
ไอ้สัตว์
มาช่วย โอเค เร็วต้องคนโอ้โหจะพื้นมาโอ้ยพวกคนดีทั้งหลายต้องเจอกับคนเลวอย่างมหาตุล มหรสพนี่ โอ้ยจนหนูน้อยเอ้ยเจอกับปืนสั้นพี่นะไม่ไง
อยู่ไหนวะโอ้
โอ้กูเกิดมาแป๊บเดียวจะตายแล้ว ไอ้ทหารกากต้องเจอต่อยให้ตายครับที่ นี่ทหารเจอต่อยครับ มีอะไรต่อยทหารอย่างเดียว โอ้โหไฟนี่ก็ไม่ดับช้าเลย พอ
ไฟเมื่อไหร่มันจะเลิกวะเนี่ย
ไฟแรงเหลือเกิน หน้ามีให้ไปตักเข้าห้องน้ำแล้วมาตักน้ำซุปมาราดไฟนั่นเนี่ย เป็นความคิดที่เจ๋งเป้ง เดี๋ยวเมื่อไหร่ไฟมันจะดับวะ น่าจะต้องใช้วิชาอะไรก็ได้ครับใครไม่รู้
เฮ้ยกูเจอกล้องวงจรปิดแล้วเว้ย
อย่างเช่นไอ้น้ำเนี่ยมึงดึงออกมา ปาใส่ไฟไม่ได้ไง ไอ้กล้องวงจรปิดพัง โอ้โหคอม
พังทิ้งพังทิ้งเดี๋ยวมันเห็นเรา
<laughs> แทนที่เราจะเห็นมันไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาแล้วไปแล้ว
ไฟหายดับแล้วเหรอ โอ้โหไฟแม่งยังดับเหมือนเดิมเลย อะไรกับมึงวะเนี่ย
มันให้มึงมาเอาอ่ะมึงลองมานั่งตรงนี้เด็
โอ้โหนั่งตรงนี้
กด F ดิ
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยจ้ามีแต่เลือดลดเข้าไป อ๋อมันต้องให้คนไปเอาแหละต้องไปคนเลือดเยอะๆไปเอาโอ้โห
เห็นไหม
ไฟหายไหมแล้ว
โอ้
รีบรีบรีบลงไป
ลงไปข้างล่างเลยเว้ย
โอ้นรกชัดๆเลยครับ
โอ้ ตังตังตัง
ตัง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 
โอ้แล้ว
โอ้ตังโอโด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 
ตังตัง ตัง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 โอ้โหตังครับตัง
เอ้ยตัง
เร็วเร็ว
โอ้ตัง
โด
ต้องแบ่งให้เพื่อนด้วย ส่วนหนึ่ง
ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง
ขอด้วยโอ้โห
เอ้ยอันนี้มันเป็นวิญ
โดโด
ญาณโจรเว้ยต้องใครดีใครได้เอาอีก
โจรโจรใครดีใครได้เอาไปหมด
วิญ ญาณโจรแห่งมหรสพเลยแล้วมีอีกไหมวะ
เดี๋ยวกินครับกินก๋วยเตี๋ยวไง ใคร ใครดีใครได้
ไปที่เหลือกูให้พวกมึงทั้งหลาย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
กูได้กองครึ่งเว้ยโอ้ยเหี้ยมึงลักของกู
โอ้บ้าปะ
ขโมยของกู
โอ้โอ้โอ้ประตูเปิดประตูเปิด
โอ้โหเปิดมาเจอที่ทหารยืนรอเลยเดี๋ยว
เก็บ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 ไปหมด อย่าให้เหลือสักบาท
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะมึงไหนไหนมันไปเก็บตรงไหนอีกเดี๋ยว
มันอยู่ในตู้เว้ย
ตู้โอ้โหเพิ่ง
แล้วก็วางบนกล่องเฮ้ยของกูอย่ามายุ่งของกู
รู้อะ โอ้ โหแม่งเล่นเก็บแบบโหดเหี้ยมเลยนี่ว่ะ โอ้ใครมาตัวดึงโอ้โหตัวเหี้ยมาไม่รู้ทหาร <laughs> ทหารโหดทหาร
เหี้ย ชิบหาย
โคตรโหดเลยใส่หน้ากากสลิปน็อตมาด้วย โคเลเทเลอร์
เดี๋ยวกูเสาะหารสชาติที่ไม่เคยมีใครลิ้มลองก่อนหุย
เป็นโทริโกะแล้วมึงเนี่ย โหทหารเสื้อขาว
งั้นเดี๋ยวกู
ทหารหรือโจรไม่รู้ได้แม่งใส่เสื้อโม่งมาอย่างเงี้ยแหละ
เสาะ เงินที่ยังไม่มีใคร ได้
โอ้โหทหารใส่เกราะครับพี่น้อง
โอ้มีคนยิงกูโอ้
เริ่มจะเยอะแล้ว
กูจะตายแล้วกูตายแล้วขออยู่ในกรงนี่แล้วกัน
ไอ้ทหารใส่เกราะนี่มันเก่งนะเจอต่อยข้างหลังเลยโหแม่งต่อยไม่เป็นไรด้วยโคตรเก่งเลยเว้ย โอ้โหใครแม่งเล่นแค่เดฟออโต้ไอวีโท
ไปไป
เฮียโอ้
นี่
บนบนบน
ทหารนี่เคี้ยนี่แม่งเกรียนว่ะ นี่ทหารโดนยิงข้างๆตายกูเอาเกาะมันได้ไหมเนี่ย โอ้โห เก่งทหารเก่งกาจความสามารถ โหดเหี้ยมโอ้ยเนี่ย เจอกับการต่อย
ยังมีอยู่ในนี้เต็มเลยกูขอร้องอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
มาดีมาขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันไปกันตรงไหนวะเดี๋ยวรีบรีบรีบวิ่งเว้ยรีบวิ่งไม่ต้องสน
อยู่ข้างล่างมันไม่อยู่ข้างล่าง
อย่าสนอะไรแล้วรีบวิ่งอย่างเดียวรีบวิ่งลูกเดียว โอ้โหทหารมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันได้ไปตรงไหนวะเอ้ยใครไม่รู้ครับกัปตันบอสจะตาย
ด้วย
หาแล้วกด F ช่วยกัปตันบอสก่อน โอ้กูก็จะตายเหมือนกันอะ
ก่อน ครับ9 8
เฮ้ยไออาร์ตอยู่ไหนวะ
7 6อยู่ข้างหลังอ่ะ 5 4 3 2
อ๋อเอ้ยเดี๋ยว
ลาก่อน
โอ้โห ไปเหี้ย ไม่ทัน โทษผมไม่เห็นเองแหละ
ไปภูมา
เดี๋ยวไออาร์ตก็ได้เกิดเอง เดี๋ยวไออาร์ตก็เกิดเองนี่ ไม่ใช่ว่าจะเกิดตรงไหน โคตรยากอ่ะโอ้โหพี่โทนี่อะไรวะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เล่น Sniper Ghost เลเวล 2อ่ะใน Steam โอ้ยเหี้ยทำไมเยอะจังต้องเจอกับปืนมหรสพโย โอ้โหตายตัวเดียว ตายสองตัวแล้วเว้ยต้องใช้ทักษะ มหรสพโย โอ้โหตายตัวเดียวมหรสพ กูจะตายแล้ว ไอ้บอสทำไงดีตายแล้ว
ตายแล้วล่ะ
โอ้โหกระสุนมีอีกไหมเนี่ยโคตรเยอะเยอะเกินนั่นเนี่ยฮะ มาเป็นฝูงหมาเลย
The police are retreating.
โลไอโมไออาร์ตไปไหน โอ้โหดาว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 ครับใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
You don't look too well.
มนุษยชาติทุกคนต้องช่วยเรา
แพ้แล้วแพ้แล้ว
โอ้ กระสุนปืนสั้นหมด
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอาแล้วตายตายแน่โคตรยาก ด่านสุดท้ายแบบโคตรยาก ยากมากจริงๆ เฮ้ยไอ้บอสตายชิบหายแล้ว โอ้โหตายไอ้บอสแม่ง ไอ้บอสตายเหรอ
คน
ตายแล้ว
เหลือสองคนแล้วนะครับคอมกับ
ลงไปตายตายไม่เกิดด้วย
นะครับ ทุกคนฝากความหวังไว้ที่คนคนเดียวนะครับ
ถ้าภูตายนี่ไม่รอดแล้ว
เราคือ พระเอกยังไงล่ะย่อเดี๋ยวกูจะไป
Up to the server room.
เดี๋ยวกูจะไปก่อน รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วโอ้โหมาแล้วมาแล้วชนะใช่เปล่าอ้าวยังเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวฝากความหวังไว้ที่กูเท่านั้นรีบหนีพวกฝูงหมาทหาร มาแล้ว
อีก25 วิเท่านั้นนะครับ
โอ้แล้วครับ
21
Let's knock down this wall and run
ก็
เฮ้ยด้านหลังหลังภูหลังหลังหลัง
มาแล้ว หลังไหนวะ
หลัง ขวาขวานี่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 
อ๋อเนี่ยนี่ไงกด F วางระเบิดวางระเบิด
7 6
นี่ด้านหลังมีอยู่ตัวหนึ่งภูด้านหลังมีตัวหนึ่ง
5 4 2 1
ไออาร์ตเกิดหรือยัง
กูตาย
สาม อ๋อไออาร์ตเกิด
เฮ้ยกูเกิดแล้วเว้ย
โอ้โห ไอบอสแต่ไอบอสไม่เกิดครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ไอ้สัตว์กูเกิดมาโดนระเบิดเลย
เกิดมาก็โดนระเบิดเฮ้ยรีบเข้ารูไว้
ภู ไอ้หนีออกไอ้หนีออกจากที่นี่ให้หนีออกจากที่นี่
หลบหนี ไออาร์ตรีบเข้ารูนี่รูระเบิดพี่น้อง
ไอ้ผู้ให้หนีออกจากที่ให้หนีให้หนีให้หนี
ฮะ เออ
Shit! They're everywhere!
ไอ้อารีบเข้ารูมาเร็วโอ้โหไม่ เร็วเร็วเร็วเจอทหารโอ้โหเจอช็อตเจอช็อตว้าย
Taser!
โอ้โหมึงช็อตเจอช็อต โคตรโหด
ให้หนีให้หนีผู้มีเวลาจำกัด
รู้แล้วรู้แล้ว เวลาจำกัดโอ้โหแค่3 นาทีอะแล้วโอ้โหต้องหนีครับไม่สนตัวเลยแค่ไม่กี่ตัว โอ้โหรีบรีบเหรอ
เข้ามาหาพุ่งไอ้สัตว์กูก็เวลาก็จะหมดอยู่แล้ว
ไอ้อารีบรีบหนีรีบหนีรีบหนี ลงบันไดลงบันไดเอ้ยโอ้โหบันไดเต็มที่
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เหลือแต่คอมอะคอมมันค่าอยู่ข้างบนอะ
เดี๋ยวก็รีบรีบฝ่าคอมครับเขาเรียกว่าฝ่าวิกฤตมฤตยู
เร็วโจรในใจร้อน
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
โอ้อีก3 นาทีเย่แล้ว
นี่ผมมาแล้วโอ้ยมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเร็วไอ้พวกอาร์ตโอ้โห เฮ้ยเหลือไอ้เฮียบอท เอ้ยไม่ต้องมารอบอทโอ้ เท่เท่
โอ้ จบอย่างสวยงาม
เออก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้
แต่กูตกใจก็คือกูเกิดมาทำไมกูโดนระเบิด